สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เวลาใกล้ค่ำครับช่วงหกโมงแลง ตะเว็นกำลังตกดินครับ พาพี่น้องมาเมืองเขาทุ่งกุลาคือเก่าครับตอนนี้ใกล้จะออกรวงแล้วครับ เขากอขอ เขาดอนะครับก็เริ่มออกรวงแล้วแต่ว่าเขาใหญ่ เขามะลิร้อยหานี่ก็ กำลังครับตั้งท้อง ครับเขา ปีนี้ก็จะบ่ค่อย งามสมบูรณ์เต็มที่ปานใดครับเพราะว่า อ่า เป็นการทำนาดำครั้งแรกในพื้นที่ตรงนี้ครับดินอาจจะบ่ทันได้ดีปานใด อยู่ในการปรับปรุงเป็น นาดำเป็นนาอินทรีย์ครับค่อยๆปรับปรุงดินไปอาจจะบ่ได้งาม เหมือนการใส่ เคมีครับเคมีก็คือ หว่านปุ๊บเขียวปั๊บแต่ว่าตอนนี้เราใส่อินทรีย์ครับแบบฉีดมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อ่าปุ๋ยยูเรียน้ำแล้วก็จะมีจุลินทรีย์หน่อกล้วยครับฉีดผสมไปตอนนี้ก็กำลังเอาน้ำตาล ทางด่วนนะครับปูโคดจะมาฉีดเพิ่มเพิ่มให้ต้นสมบูรณ์เขาได้ใส่งาน ออก เมล็ดออกรวงครับ กับกับเป็นการหมักฮอร์โมนไข่ครับช่วยในการแบบให้เม็ดเขา สมบูรณ์ ติดเม็ด หลายครับ ต้นบ่งามปานใดเพราะว่าเราบ่ได้ใส่เคมี <coughs> อันเอาปุ๋ยเคมีมาใส่สอบละพันกว่าบาทเนี่ยหว่านปุ๊บก็เขียวปั๊บทันใจเลยครับแต่ว่า เน้นประหยัดต้นทุนเน้นความปลอดภัยไล่ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงครับผม เป็นนาดำ ยังสู้กับหญ้าอยู่ครับค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ น้ำก็ยังหลายอยู่ตอนนี้ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจอกเป็นแหนเป็นหญ้าเป็นผัก เกิดขึ้นตามธรรมชาติล่ะครับ นาอินทรีย์อาจจะบ่ค่อย มึง งาม แต่ว่าความปลอดภัย เน้นความปลอดภัยเน้น บริโภค <coughs> เป็น ข้าวที่ ปลอดสารเคมี กินเข้าไปในร่างกายก็ได้ประโยชน์เต็มที่บ่มีสารพิษ ครับพี่น้องถึงจะบ่งามแต่เราก็กินด้วยประโยชน์ เน้นคุณภาพครับ ครับพามาเมือง ตอนแลงๆก่อนจะค่ำครับตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแสงแล้วครับพี่น้อง เขาที่มันติดๆมานี่หมู่ที่มันออกร่วงแน่นี่ก็จะเป็นเขา ที่อาจจะเป็นเขาปนเขาแกมมาครับต้องมาเกี่ยวออกพี่น้อง ต้องมาเกี่ยวออก เพราะว่าตกกา ไว้ อาจจะมีเม็ดเขาดอปนมาเขาดอก็สิออกร่วงประมาณนี้แหละครับ จะได้เกี่ยวเร็วกว่า น้ำ หมอกน้ำค้างก็ยังยั่งอยู่เลยครับเนี่ย สังเกตมึงอยู่อยู่ปลาย ยอดเขา ฝนก็เริ่ม ห่างออกแล้วครับปลาก็เริ่มหาวแล้ว ลมอวยมาลมมาจากทาง ฝั่งนี้นี่ก็จะเป็นหน้าหนาวแล้วครับลมมาปลาบืน ไก่เวลาแล้วครับไก่ออกพรรษาอีกมือสองมือนี่ครับพี่น้อง สำหรับมือนี้ครับผมเอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเมืองจากทุ่งกุลาฮ้องไห้จังหวัดมหาสารคามเพียงส่ำนี้กันครับผมสวัสดีครับ